นะครับเข้าสู่ Channel เป็ดน้อยในดงหมอกนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว Nike Vaporfly 4%นะครับ คู่ที่ทุกคนตามหามันไม่ใช่ Limited แต่ว่ามันหายาก โอเค Nike Vaporfly 4%คู่นี้นะครับ ถือว่าเป็นคู่ที่สวยงามมาก ๆ ครับ เอ่อรูปแบบและเอกลักษณ์และสีสันมันโดดเด่นมาก ๆ บอกเลยว่าเจ๋งโคตรๆมันคือแบบพอเห็นครั้งแรกปุ๊บก็ประทับใจเลย ด้วยรูปลักษณ์ที่โดดเด่นนะครับ มันก็พอเห็นครั้งแรกมันก็จะประทับใจหลาย ๆ คนนะครับ ด้วยผ้าผ้าที่ใช้นะครับ ผ้าเป็นผ้าแบบว่าแบบเออโปร่งมีรูอ่าให้ระบายอากาศได้ดีมากๆเลย ผมใส่แล้วโอเคมากๆนะครับ feeling ที่หนึ่งที่คุณสวมใส่คู่นี้แล้วคุณได้เลยก็คือว่ามันนุ่มนุ่มมาก แต่ว่ามันดีดเวลามันดีดนะครับ เวลาวิ่งอ่ะแล้วมันดีดมากๆเลย คือผมเข้าใจว่า Nike เขาบอกมาว่าเขามีแผ่นคาร์บอนที่ midsole นะครับ แผ่นคาร์บอนเนี้ยมันจะทำให้เราวิ่งแล้วมันดีดดีดดีดไปเรื่อยๆ มันทำให้มัน control แรงขาของเรานะ อันเนี้ยคือจุดเด่นเลย ถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นได้ Nike เขาบอกว่า vaporfly 4%เนี่ยมันทำให้สมรรถภาพในการวิ่งของเราอะวิ่งเร็วขึ้นได้ สี่เปอร์เซ็นต์ ถามว่าจริงไหม ความสัมผัสแรกความรู้สึกแรกเลย จริงมากๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเวลาเราวิ่งอ่ะเหมือนกับว่าเอ่อรองเท้าอ่ะมันคุม control ขาเรา มัน control ขาเราให้วิ่งแบบว่าแบบด้วยความเร็วที่มากกว่าปกติ เพราะฉะนั้นนักวิ่งมือใหม่ต้องระวังครับ ระวังมากๆเลยด้วย เพราะว่าถ้าคุณไม่ได้ฝึกการหายใจ คุณไม่ได้ฝึกแบบที่แบบเป็นสมรรถภาพที่แบบเจ๋งพอเหนื่อยไวเหนื่อยไวมากๆ บอกบอกเลย Nike Vaporfly สี่เปอร์เซ็นต์ นี้ครับ ถือว่าเป็นรองเท้าที่ปราดเปรียวอีกคู่หนึ่งเลยทีเดียวนะครับ แต่ช้าก่อน ผมเป็นคนที่มีหน้าเท้ากว้างครับ ถ้าใส่แบบว่ารองเท้าที่เอ่ สำหรับคนหน้าเท้ากว้างอ่ะ มันจะเจ็บถ้าใส่พวก Nike แต่ว่าคู่นี้เหมือนกับว่า ด้วยผ้าที่มันยืดหยุ่น มันทำให้ เราวิ่งสบายขึ้น ไม่ต้องกังวลเรื่องหน้าเท้ากว้างอีกต่อไปเลย มาดูในเรื่องของการล็อกส้นครับ การล็อกส้นเวลาวิ่งนี่ถือว่าทำได้ดีมาก ถ้าให้ สิบ ให้ แปดจุดห้าถึงเก้า เลยทีเดียวครับ เพราะว่ามันล็อกส้นได้ดีมากนะครับ แน่นอนครับ เมื่อมีข้อดีมันก็ต้องมีข้อเสีย ข้อเสียตรงนี้บอกเลยว่าราคาคู่นี้ก็ได้มากับคุณภาพที่ คุณได้เหมือนกัน ราคาคู่นี้ แรงมากนะครับ ถ้าเป็นในเมืองไทยก็ pre-order กันประมาณ หมื่นหนึ่งพัน ถึง หมื่นสองพัน บาทนะครับ แต่คู่นี้ผมไปได้ที่ Nike Running Store นะครับ ที่ฮ่องกง นู่นออกไปไกลมากสถานีไตกู้ นั่งรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับ ประมาณ Causeway Bay นะครับ ไปถึงสถานีไตกู้นะครับ จะมี Nike Running Store อยู่ ถ้า ถ้าอยากได้ก็ลองไปหากันดู ก็ไม่การันตีนะครับ ว่ามันจะเจอหรือเปล่า ข้อเสีย อีก อันนึงที่จริงๆแล้วแหมมันก็น่าจะ พัฒนาให้ดีกว่านี้นะครับ แต่ว่านั่นก็คือ พื้นรองเท้า เขาเคลมกันว่าสึกไวมากๆนักนักวิ่งที่ลองวิ่งดูนะครับ อันนี้ผมลองวิ่งไปได้ สักประมาณห้าสิบกิโลเมตรได้ ก็จะเห็นว่าเออมัน มันก็เป็นอย่างเงี้ยเนาะแต่ด้วยความที่ว่าความ ความมีรูปทรงที่เบารูปรูปทรงที่สวยนะครับ แล้วน้ำหนักเบามากบอกเลยน้ำหนักเบามากและนุ่มวิ่งดีดมากๆ เจ๋งมากๆนะครับ ก็ สำหรับใครที่อยากลองก็ลองตามหากันดูนะกันนะครับ และสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้วิดีโอนี้นะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์หรือกด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย